สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะยายปางก็จะพามาบำรุงใส่ปุ๋ยให้กับพืชผักสวนครัวที่เราปลูกเอาไว้เนี่ยค่ะทำยังไงนะคะให้เขาแตกยอดเร็ว ติดดอกให้เราตลอดเลยค่ะแล้วก็ผลดกด้วย ติด ลูกนะคะดอกไม่ร่วงด้วยค่ะ เราจะไปดูกันเลย วันนี้นะคะยายปานก็จะใช้ฮอร์โมนไข่ยายปานทำเอาไว้ใช้เองค่ะก็ทำง่ายๆนะคะจะมีไข่สี่ฟองผงชูรสสามช้อนโต๊ะนมเปรี้ยวสองช้อนโต๊ะน้ำตาลทรายสองช้อนโต๊ะหมักไว้สามวันใช้ได้เลยค่ะเราบำรุงกับพืชผักสวนครัวที่เราปลูกเอาไว้นะคะหมดแล้วเราก็ทำใหม่ เราจะไปดูวิธีการใช้ค่ะยายปานใช้ฮอร์โมนไข่นะคะ สูตรนี้นี้นะคะใช้ลดกับพืชผักได้ทุกชนิดเลยค่ะ ยายปานทำเอาไว้ใช้เองนะคะ นี่ยายปานเตรียมน้ำไว้ห้าลิตร ก็จะใช้ฮอร์โมนไข่นะคะประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ กะเอานะคะ ต่อมายายปานก็จะใช้เครื่องดื่มชูกำลังจะมีวิตามิน บี สาม บี ห้า บี หก และ บี สิบสอง จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้ค่ะยายปานก็จะเอาใส่ลงไปหนึ่งฝาไอเครื่องดื่มชูกำลังนะคะเขาจะมีกลูโคสมีพวกน้ำตาล อยู่แล้วนะคะ เนี่ยค่ะแค่นี้เองแล้วก็ คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากัน สูตรนี้นะคะลดได้กับพืชผักทุกชนิดเลยส่วนเราจะฉีดพ่นก็ได้ค่ะลดราดทางดินก็ได้วันนี้ยายปานจะใช้ลดราดทางดินนะคะ ทำให้ดินของเราร่วนซุยด้วยค่ะ เดี๋ยวเราจะไปลดกันเลยค่ะ เอานะคะลดได้เลยค่ะ ที่ปลูกอยู่ในกระถางนี้นะคะเป็นผักชีลาว แตกยอดไวมาก เร่งการเจริญเติบโตนะคะแตกยอดได้ดีมากเลย เขียวงามมากเลย สูตรนี้ยายปังก็จะใช้ลดอาทิตย์ละครั้งนะคะ มะเขือเทศนะคะใช้ลดได้เลย ส่วนมะเขือเทศของยายปานนะคะที่ปลูกอยู่ในกระถางเนี่ยค่ะกำลังออกดอกเลย มะเขือนะคะให้เขาติดดอกติดลูก โตเร็วๆนะคะใบเขียวงามเลยค่ะใบใหญ่ด้วยเห็นลูกไหมคะเดี๋ยวยายปางก็เก็บไปกินแล้วลูกเขา ลูกโตมาก ใช้รถได้เลยค่ะ ติดดอกนะคะ ติดลูก เก็บกินไม่ทันเลยนะคะ นี่ลูกเป็นกอนแล้วก็ติดเยอะเลยค่ะ กำลังออกดอกติดลูกเรื่อยๆเลยนะคะ มะเขือพวงนะคะ ใช้รดราดแบบนี้เลย มะเขือพวงของใครที่ยังไม่ออกดอกนะคะ ไม่ติดลูกค่ะ สูตรนี้ใช้รดได้เลยนะคะ ลูกดกมาก พอเขาแตกยอดมาก็ออกดอกเลยนะคะ ลูกดกมาก เก็บกินไม่ทันเลยค่ะ ลูกน่ากินมากเลย ส่วนโหระพานะคะ ที่ยายปานใช้ต้นเข้ามาเสียบไว้นะคะ กำลังแตกยอดเลย ได้สองสามวันแค่นั้นเองนะคะ นี่กำลังแตกใบอ่อนออกมาเลย ใช้รดได้เลยค่ะ กระถางนี้ก็ใช้รดได้เลยค่ะ ดูใบโหระพาของยายปานกระถางนี้นะคะ แตกออกมาเป็นพุ่มเร็วมาก แล้วก็ใบใหญ่มากเลย นี่ค่ะ ยอดของเขานี่นะคะ เก็บไปกินได้แล้วเนี่ยค่ะ มาดูมะละกอของยายปานต้นนี้นะคะ เจริญเติบโตเร็วมากเลยค่ะ นี่นะคะกำลังแตกใบใหม่เลย ดูลำต้นเขาค่ะ ลำต้นเขาก็ โตเร็วมาก แตกเป็นพุ่มเลย ส่วนมะเขือต้นนี้นะคะ ติดลูกดกมากยายปางก็ใช้รดประจำเหมือนกัน พืชผักสวนครัวของใครนะคะ ที่ยังไม่ออกดอก ไม่ติดลูกนะคะ ก็ลองไปบำรุงใส่ปุ๋ยดูค่ะ เขาจะได้ติดดอกติดลูกให้เรากินตลอดนะคะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ทองปานปลูกผักขอขอบคุณสวัสดีค่ะ